สวัสดีครับ ผม Film Shooting นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพามารีวิวปืนสั้น BB gun นะครับ ของค่าย WE อันนี้เป็นโมเดล Glock 17 Gen 5 นะครับ ผมสั่งมาเป็นสีทรายเนาะโอเค เปิดกล่องมาก็จะมีคู่มือของเขาเนี่ยนะครับ แล้วก็แมกกาซีนเนี่ยเขาแถมมาให้ตัวหนึ่งเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ที่ grip มือที่ประกับเนี่ยเขาให้มา2อันนะครับสำหรับใครที่มือใหญ่หรือมือเล็กก็ปรับได้นะครับ ส่วนผมก็เพิ่มมาอีกอันหนึ่งแล้ว ติดไปอีกอันหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตหยิบตัวปืนขึ้นมาก่อนนะครับ ขออนุญาตหยิบตัวปืนขึ้นมาก่อนนะครับ เมื่อเราหยิบตัวปืนขึ้นมาเนี่ย เราต้องทำให้เป็นนิสัยให้ชินเลย ก็คือการเคลียร์ปืนนะครับ เราก็จะทำเหมือนปืนจริงไปเลย ในการขึ้นลำ ดูแม็ก ไม่มีแม็ก ขึ้นลำ ค้างสไลด์ ไม่มีลูก ปลด เคลียร์ครับ ประมาณนี้นะครับ Glock 17 Gen 5 ของค่าย WE อันนี้มีคันค้างสไลด์อยู่ทั้งสองด้านนะครับ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาสำหรับใครที่ถนัดซ้ายนะครับ ก็ปลดสไลด์ด้วยมือโป้งซ้ายได้นะครับ ส่วนท่านที่ถนัดด้านขวาก็ปลดที่ด้านขวาได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ต่อมาก็เป็นตัวที่ข้างล่างเนี่ยเป็นโพลิเมอร์ ส่วนข้างบนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นโลหะหรืออะไรนะครับ แต่ก็ค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะครับ ตรงนี้ระบบไกแล้วก็คันค้างสไลด์ ศูนย์หลัง ศูนย์หน้า แล้วก็ลำกล้องไกหลอดเนี่ย ทั้งหมดเป็นสีดำนะครับ โอเค ปืนกระบอกนี้ไม่สามารถที่จะติดดอทได้นะครับ เดี๋ยวผมพูดผิด ปืนกระบอกนี้สามารถที่จะติดดอทได้โดยการเอาศูนย์หลังออกนะครับ แล้วก็ใส่เพจมา แต่ว่าเขาไม่ได้เจาะ เขาไม่ได้ปาดสไลด์มานะครับ ตรงนี้ ถ้าจะติดดอทก็เอาส่วนหลังออกนะครับ ปืนกระบอกนี้รู้สึกว่าสไลด์มันแบบ มันเสียงมันเพราะมากเลยนะครับ แล้วก็ที่ประกับตรงนี้นะครับ จะมีรอยตรงนี้ไว้อยู่ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาใส่มาทำแบบนี้ทำไมนะครับ แล้วก็ศูนย์เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูครับศูนย์ประมาณนี้ ศูนย์เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหม ประมาณนี้นะครับศูนย์หน้าศูนย์หลัง แบบนี้เลย โอเค สำหรับการรีวิว สั้นๆกับปืนกระบอกนี้เนี่ย ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลย ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปรับชมต่อกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะยิงเป้ากระดาษก่อนนะครับเป็นเป้ากระดาษ IPSC mini ตรงนั้นนะครับ โอเค ใส่ ขึ้นลำเลย ผมจะเล็งตรงกลางนะครับ ไปดูกันเลยครับ ก็เข้าอัลฟาหมดเลยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวลองมายิงเป้าเหล็กดูบ้างนะครับ โอเคล้มหมดเลย สำหรับการทดสอบรีวิวปืน BB gun อัดแก๊สนะครับของค่าย WE โมเดล Glock 17 Gen 5 นะครับสีทรายนะครับผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ